พี่เอก ผมว่าจะออกจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะ
เฮ้ยต้า ทำไมอ่ะ
จะเอาเงินไปใช้หนี้บัตรเครดิตครับ
อย่าออกเลย นั่นต้าเห็นไหม ลุงทิม แกออกจากกองทุนตอนอายุเท่าๆต้านี่แหละมั้งตอนแรกก็คิดว่าจะดี ชีวิตมาพลิกผันตอนแก่ นี่แกต้องรับจ็อบเสริมเยอะเลยนะ
ไม่ลืมฮะเดี๋ยวส่งให้เลยครับ ซี เอฟ บี ซี ซี นะครับลุงแซนด์วิชชิ้นหนึ่งหยิบเลยหยิบเลย อ่ะเฮ้ยครับครับครับไม่ลืมไม่ลืมเดี๋ยว
ถ้าไม่อยากเสียผลประโยชน์ก็ต้องอยู่ให้นาน
แต่ผมเอาเงินออกมาใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับเข้าไปใหม่ก็ได้นี่พี่
อย่าคิดว่านายจ้าง เขาจะให้ต้ากลับเข้ากองทุนได้ตลอดนะเพราะถ้าต้าลาออกไปแล้วอาจจะกลับเข้ามารับสวัสดิการไม่ได้ หรือถ้าได้ ก็อาจจะต้องโดนหักภาษี สุดท้าย ก็เหลือนิดเดียว
จอผมเสียนะเฮ้ยรีบหน่อยนะ
เฮ้ย
เปลี่ยนใจยัง
เปลี่ยนใจแล้วครับพี่
เอกสารมาส่งครับ
เชื่อแล้วครับพี่ผมไม่อยากจะกองทุนแล้ว
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ